รายงานที่ใช้ในการยื่นภาษี งบการเงิน และรายงานบริหารต่างๆ หัวข้อที่ 15 งบค่าใช้จ่าย ให้เลือกพิมพ์จากแบบฟอร์มงบ รหัสเมนู PSALMNG1 หัวข้อที่ 16 ตารางค่าเสื่อมราคาแนบ ภ.ง.ด.50 รหัสเมนู PDEPRITM เราจะเริ่มทำหัวข้อที่ 15 ก่อนนะคะ คืองบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารมกราคม ปี 2558 ค่ะ เมื่อเราอยู่ที่หน้าเมนูหลักแล้วนะคะ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ ไปตรงที่พิมพ์งบการเงินนะคะ เราจะเลือกพิมพ์งบค่าใช้จ่ายค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ กดพิมพ์จากแบบฟอร์มงบนะคะ กดพิมพ์งบค่ะ วันที่นะคะจะเป็นวันที่ 01 เดือน 1 ปี 2558 ถึง 31 เดือน 1 ปี 2558 ค่ะ กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ กดปริ้นค่ะ กำลังคำนวณแบบฟอร์มให้นะคะ จะได้แบบฟอร์มงบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารสำหรับเดือนสิ้นสุด 01/01/2558 ถึง 31/01/2558 เราจะมีรวมค่าใช้จ่ายดำเนินงานทั้งหมดคือ 65,349.32 สตางค์ค่ะ เราเสร็จสิ้นหัวข้อที่ 15 แล้วนะคะ เราจะกดออกค่ะ กดกากบาทค่ะ กด cancel ค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำหัวข้อที่ 16 ค่ะ รายงานตารางค่าเสื่อมราคาแนบ ภ.ง.ด.50 ค่ะ เราจะไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมราคานะคะ เราจะไปตรงรายงานนะคะ เลือกพิมพ์ตารางค่าเสื่อมราคาสะสมของสินทรัพย์แนบ ภ.ง.ด.50 ค่ะ กดดับเบิลคลิกค่ะ เราจะเลือกตั้งแต่เดือน 01/2558 ถึง 01/2558 กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะ กดปริ้นค่ะ เราจะได้รายงานตารางค่าเสื่อมราคาสะสมแนบภ.ง.ด. 50 ตั้งแต่เดือน 01/58 ถึงเดือน 01/58 ค่ะ บัญชีเลขที่ 10205 บัญชีเครื่องตกแต่งและเครื่องใช้จ่ายสำนักงาน โต๊ะทำงานค่ะ ราคาสินทรัพย์ที่ซื้อหรือได้มารวม 50,000 บาท มูลค่าต้นทุนในวันสุดท้ายของรอบระยะบัญชีก่อนรวม 40,000 บาท อัตราร้อยละ 20% ราคาซาก 1 ค่าเสื่อมราคาที่หักในรอบระยะเวลาบัญชีนี้รวม 849.32 ค่าเสื่อมราคาสะสมจนถึงปัจจุบันรวม 10,849.32 มูลค่าต้นทุนหลังจากหักค่าเสื่อมราคาแล้วจนถึงปัจจุบันรวม 39,150.60 ค่ะ รายงานหัวข้อที่ 16 รายงานตารางค่าเสื่อมราคาแนบภ.ง.ด. 50 เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กดกากบาทค่ะ กด cancel ค่ะ เราก็ได้ทำหัวข้อที่ 15 แล้วก็หัวข้อที่ 16 เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ